นี่จ้า เสร็จแล้วเราก็มากินกันได้เลยนะคะ เนื้อมะนาวจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเนื้อมะนาวกินนะจ๊ะ สิใส่กะหล่ำแล้วก็สิใส่คะน้าป่าที่เฮาเก็บมาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มก็สิลอกเปลือกมันออกอยู่จ้า คะน้าป่าของเราที่เราเก็บมานะคะ เราจะมากินกับเนื้อมะนาวของเราจ้า ยายติ๋มก็สิมาลอกต้นคะน้าก้านคะน้าจ้ะพี่น้อง ลอกออกมันจะได้อ่อนๆนะพี่น้อง เห็นว่าต้นใหญ่ๆแบบนี้ลอกออกกะหน่อยอยู่ นี่จ้า เฮาก็สิบ่เอาใบมันเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มก็สิตัดหม้องนี้ออก ส่วนใบมันเฮาก็สิเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นจ้า กินผู้เดียวบ่เฮ็ดหลายพี่น้องเฮ็ดห้าต้นพอ หั่นกะหล่ำใส่นำพี่น้อง ขูดแครอทใส่นำพี่น้อง ให้สีมันสวยจ้ะ สวย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ หั่นต้นคะน้าจ้ะพี่น้อง หั่นแล้วยายติ๋มก็สิเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนจ้า ต้นนี้ก็อ่อนอ่อนพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งจ้า อืม กรอบกรอบ ยายติ๋มก็สิกินดิบเลยจ้ะ เพราะว่ากินดิบมันหวานหวานนะ แซ่บ เดี๋ยวยายติ๋มสิเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนเด้อจ้ะ เฮาก็สิไปตำน้ำจิ้มกันจ้าพี่น้องบัดนี้ ตำน้ำจิ้มแล้วก็สิเอามาโรยหน้าเนื้อของเฮาจ้า ปะไปตำกันได้เลยนะจ้า เฮาก็สิตำน้ำจิ้มกันจ้าพี่น้องบัดนี้ ใส่น้ำตาลสักนิดนะคะ มันจะได้ตำแหลกง่ายๆจ้า ยายติ๋มมักสีเขียวสีแดงจ้ะพี่น้อง น้ำพริกอันนี้ เดี๋ยวเราก็มาปรุงได้จ้า ใส่มะนาว เปรี้ยว เค็มนิดๆ หวานหน่อยๆจ้า สามรสเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ผงชูรสนิดหน่อย ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ รสดีนิดนึงจ้า แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำปลาของเรานะคะ ใส่น้ำอุ่นนิดหน่อยจ้า น้ำต้มสุกนะคะ ยายติ๋มเป็นคนที่บ่มักตำพริกแหลกเด้อจ้ะพี่น้อง ยามเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ็ดน้ำจิ้มนี่ ชิมรสจ้า ขอมะนาวอีกนิดนึงนะคะ น้ำตาลอีกน้อยนึงจ้า น้ำปลาอีกนิด แล้วก็โอเคเลยจ้าทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปราดกับเนื้อของเรานะคะ เสร็จแล้วจ้า น้ำจิ้มของเรา ยายติ๋มใส่เนื้อนี่เด้อจ้า เฮ็ดเนื้อมะนาวเฮา เขียนว่าอะไร เขียนว่าเซอร์ลอยสเต็ก ยายติ๋มฉีกออกเมื่อกี้นี่ <laughs> ยายติ๋มบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษทีนะคะ เราทำกินเองก็คงไม่เป็นไรเนาะ อันนี้มันเป็นเนื้อสเต็กเด้อจ้ะพี่น้อง เอาเนื้อสเต็กมันจังสิบ่เหนียวนะ มาจ้า เฮาก็มาลวกเนื้อเฮาเลยจ้า ลวกบ่ให้มันสุกคักเด้อจ้ะพี่น้อง มันจั่งจิบ่เหนียวเนื้อเฮา ลวกเนื้อประมาณสามนาทีนะคะ สองถึงสามนาทีจ้ะ หรือว่าจนกว่าว่ามันจะโอเค <laughs> สุกมากมันก็สิเหนียวพี่น้อง พอแล้วจ้า ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายติ๋มปิดไฟก่อนจ้า ปึ๊บ โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็มาจัดจานกันเลยจ้าพี่น้อง ช้อนมันน้อยเนาะ ยามหนาวมันมืดพี่น้องเอ้ย มันก็บ่อยากสี มันบ่อยากสวยปานใด มืดตั้งแต่บ่ายสาม อยู่อังกฤษ เราก็มาราดน้ำกันเลยจ้า ใส่พริกซอยลงไปจ้าพี่น้อง พริกซอยกระเทียมซอยนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วเราก็มากินกันได้เลยนะคะ เนื้อมะนาวจ้า เดี๋ยวยายติ๋มสิซิมให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง หาช้อนหาส้อมก่อนจ้า ตอนไหนดี ตอนนี้เนาะ อืม กรอบดีพี่น้อง เนื้อเขาบ่เหนียวเลยจ้า เดี๋ยวก็จะชิมคะน้าป่านะคะ อืม แซ่บ อืม แซ่บแฮงพี่น้อง ชิมให้ดูคำสุดท้ายนะคะ นี่ อ้าม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ กรอบดีจ้ะ เดี๋ยวยายติ๋มกสิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๋มทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยายติ๋มขอตัวไปกินเนื้อมะนาวก่อนเด้อจ้า แล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ